ถ้า ถ้าเอาวันนี้จะเอาแบงค์อะไร วันนี้ได้ยี่สิบบาท ถ้าพรุ่งนี้ได้ห้าร้อย
เอาอันนี้
No.
มะรืนได้พันหนึ่ง เอาอะไร เอาเอาแบงค์ห้าร้อยใช่ไหม ไม่เอาแบงค์ห้าร้อยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงจะได้นะอ่าพรุ่งนี้ถึงจะได้
วันนี้ไม่ไปโรงเรียน
รู้แล้ว แต่ถ้าวันนี้อ่ะแบงค์ยี่สิบ
ได้ซื้อขนมเลยอะ
เอาอะไร เอาอะไรแบงค์ยี่สิบอ่ะ
จะเอาวันนี้หรือจะเอาพรุ่งนี้
อ่ะอันนี้ได้วันวันนี้ถ้าเอาวันนี้ไปเลยแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับสิอันอันนี้พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่ง
เอาพรุ่งนี้วางไว้ห้ามหยิบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ห้าร้อยเนี่ย
ไม่เอาอันนี้
เอาอันนี้ใช่ไหมเอ่อก็รอพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอานะ
พรุ่งนี้จะไป
แล้วแบงค์พันเนี่ย
นะ
ถ้าแบงค์พันน่ะแบงค์แบงค์พันนี่รออีก
ร้อยแล้วเหรอ
เออมันลืนมันลืนได้แบงค์พัน เอาดินเอาอะไร
เอาไป
เอาแบงค์อะไร
ร้อย
เอาแบงค์ห้าร้อยพรุ่งนี้นะ
ไปห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยพรุ่งนี้ถึงจะได้นะ เดี๋ยวธนัทมาให้นะวันนี้ไม่เอาแบงค์ยี่สิบใช่ไหมแบงค์ยี่สิบเอาแบงค์ยี่สิบนี่ให้เลยนะ ถ้าวันนี้เอาได้ได้เลย
ไม่เอา
เอาไม่เอาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอเคโอเคโอเค จบกัน
ขอเลยด้านเนี้ย
ไม่ได้พรุ่งนี้ค่อยเอาไง สรุปแล้วเอาเอาอะไร
เอาอันนี้
เอาวันนี้พรุ่งนี้ค่อยเอา
เออ วางเลย
โอเค
นี่จับอันนี้สามวันเหรอ
ใช่แบงค์พันอีกสามวันถึงได้
ใช่
อันเนี้ย
อันนี้วันนี้ได้เลย
อันนี้วันนี้ได้เลย
เอาอะไรแบงค์อะไร
อันนี้
เอาไปอันนี้เลย
อันนี้สองวัน
เอาแบงค์ห้าร้อยใช่ไหม
อันนี้สองวัน
แบงค์ห้าร้อยพรุ่งนี้ถึงจะได้นะ
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
เออ ก็อีกสองวันไง
ห้าพัน
เอาแบงค์ห้าร้อย
ห้าพันห้า
เอาแบงค์ห้าร้อยใช่ไหมล่ะ
พันเอาอ่า
แบงค์เอาแบงค์ห้าร้อยใช่ไหม
กระบะ
ดังนั้นก็รอพรุ่งนี้ โอเคนะ
เอาอันนี้นะ
โอเค
วางดิ
จบกัน